การที่จะทำให้จิตรวมได้นี้ก็ต้องมีเวลาให้กับการปฏิบัติ ก็เลยต้องเข้มงวดกับการรักษาศีลของตน ทำตามข้อห้ามต่างๆอย่าเอาเวลาไปหาความสุขทางรูปเสียงกลิ่นรส ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ให้เอาเวลามาให้กับการเจริญสติ เพราะการที่จะนั่ง แล้วทำใจให้สงบเป็นสมาธิได้นี้ ต้องมีสติคอยควบคุมใจคอยควบคุมความคิด ไม่ปล่อยให้ไปคิดเรื่อยเปื่อย ถ้าปล่อยให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่งไปจนวันตายจิตก็จะไม่สงบ จิตก็จะเข้าสมาธิไม่ได้ ถ้าต้องการให้จิตเข้าสมาธินี้ ต้องมีสติคอยควบคุมความคิดคอยหยุดความคิด ให้จนกระทั่งความคิดนี้หยุดนิ่งไปเลย พอความคิดหยุดจิตนิ่งปั๊บจิตก็จะเข้าสู่ความสงบได้